นี่นี่มูนี่มูนี่ตัวละเท่าไหร่ครับของนี่ ใส่สองหมื่นห้านี่มันไม่เป็นตัวหน่อยนะครับมีแต่ตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง นี่ใส่สองหมื่นห้าคือใส่ยังสี่นะครับเด้อมูนั่นก็ได้ ท้อง เค เอฟ หกแปดนะครับเนาะท้องสองเดือนเปิดไว้สี่สิบห้า ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม อ่ะพี่น้องครับมื้อนี้คลิปนี้ผมกะสิพาพี่น้องนี่มาเปิดราคาอ่างัวลูกคอกนะครับพี่น้องครับผู้ใดกำลังหาอยู่นะครับเนาะที่เป็นงัวลูกคอกแท้ๆเด้อครับเด้อก็ถือว่ามาเปิดราคาให้พี่ให้น้องเบิ่งเป็นครั้งแรกคลิปแรกเลยนะครับพี่น้องครับอ่ะมาเบิ่งกันนะครับเนาะว่าคอกนี่ฟาร์มนี่อยู่ใสนะครับเนาะงัวแต่ละตัวเพิ่นจะเปิดมาเท่าใดเด้อครับพี่น้องครับอ่ะนี่เด้อแล้วก็ผู้ใดอยากจะได้พ่อพันธุ์มื้อนี้มีมาให้เด้อครับพี่น้องครับ นี่เนาะ นี่งัวไหลเด้อครับเด้อที่จะเอามาเปิดราคาให้เบิ่งนี่เป็นตัวนี่ทางนอกนี่เอามาลามมาอยู่นี่ประมาณแปดตัวนะครับเนาะแล้วก็ช่วงท้ายคลิปผู้ใดอยากจะได้งัวสาวน้อยนะครับเนาะที่เป็นงัวลูกคอกนะครับเด้ออยู่ในคอกเดี๋ยวผมสิพายางไปเบิ่งงัวอยู่นี่นี่หลายเด้อครับทั้งหมดพี่น้องครับเออสิพาเบิ่งที่ละโตนะครับเนาะพิกัดอยู่ใสผมสิพาพี่น้องนี่ไปพูดคุยกับทั้งเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี พี่บุญชูครับฝาก
ครับผม
เนื้อฝากตัวน้องไม้นะครับ ฟาร์มชัยเจริญครับผม
อ่าพี่
อยู่บ้านหนองคุณตำบลวังหลวง อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับก็เป็นการเปิดตัวคลิปแรกนะครับ
ครับผม
งัวที่เห็นอยู่นี่เป็นงัวลูกคอกทั้งหมดเลยนะ
เป็นงัวลูกคอกครับผม
ครับผมลูกคอกแล้วก็อ่าเห็นว่ามีชุดตั้งฟาร์มที่เป็นงัวสาวหลายตัวอยู่
หลายตัวครับ
จักจักตัวครับอยู่ท้ายคอก
สุดตั้งฟาร์มทั้งหมดก็จะมียี่สิบกว่าตัวอยู่แล้วครับ
ยี่สิบกว่าตัวนะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งนะครับพี่น้องครับเอาเป็นช่วงท้ายคลิปกันแล้วกันเริ่มแรกเนี่ยก็สิพาเบิ้งงูอยู่นี่เปิดราคาไปที่ละตัวก่อนนะครับเด้อผู้ใดอยากจะได้ตัวใดเดี๋ยวสิพามาเบิ้งกันเอาพี่ฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ครับผม เบอร์โทรศัพท์ศูนย์หกสอง สามห้าสาม แปดเจ็ดแปดเก้า เฟซบุ๊กอะชัยเจริญครับ
อ่ะ อ่าพี่ซื้ออย่างครับ
ซื้อชัยเจริญครับผม
ใช่เจริญนะครับเนาะอ่ะไปเริ่มจากตัวแรกเอาตัวไหนตัวผูกก่อนนี่เพียง
เอาตัวผู้ก่อนครับ
เดี๋ยวผมช่วยจัดให้ก่อนพี่น้องครับ
ครับ
อันนี้สมมติเลี้ยงตามราคาเด้อครับพี่น้องเด้ออ่ะเอาตัวอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับผม โอ้ตัวผู้ตัวนี้ตัวสีย่างดีนะครับพี่น้อง อันนี้ตัวผู้นี่เพิ่นเป็นไอ้เป็นลูกพ่อไหนครับ
เป็นลูกของช็อกโกแลตครับผม
ช็อกโกแลตอายุเพิ่นเท่าไหร่
อายุสิบเจ็ดเดือนครับ
โอ้นี่ใบเกิดเนาะครับเนาะ
มีใบเกิดครับผม
ลูกช็อกโกแลตเด้อครับ อ่ามีใบมีหลอดไห้นะครับพี่น้องเกิดสิบสี่มกราคมหกหกนะครับพี่น้องเอากระไรเอา กะติเท่าใดสิบกว่าเดือนนั่นแหละสิบสี่มกราคมคือครบปีนะครับพี่น้องสูงใหญ่เลยได้อพี่น้องครับสูงหนึ่งร้อยสี่ สิบสามถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าโดยประมาณในช่วงนี้นะครับเนาะผู้ใดกำลังหาอ่าอนาคตพอพันธุ์ตัวใหญ่ๆ นะครับตัวใหญ่ตัวตันดีด้วยครับแข้งขาใหญ่บด ไอ้ตั้งเส้นนี่พี่เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ผมเปิดไปสามหมื่นบาทครับผม
สามหมื่นทวนนี่นะ
สามหมื่นบาทร่วมส่งครับ
สามหมื่นบาทรวมส่งอันนี้คือส่งให้ไอ้ภาคอีสานบ่ครับนี่
ครับส่งทั่วภาคอีสานเลยครับผม
อันนี้สามหมื่นส่งทั่วภาคอีสานพร้อมไหมครับพี่น้องตำนี้บ่มีครับผมแต่ละตัวหัวลูกคอกนะครับเนาะตำนี้นี่ก็คือรับประกันในสากลทั่วไปนะครับพี่เนาะ
ครับรับประกันทั่วไปครับผม
อ่ารับประกันตำนี้สากลทั่วไปนะครับนี่ฟ้องหางเนาะ
ขาทกขาถองหางดงหางดอกครับผม
อ่ะรับประกันอ่าขาทุกขาถอนหางดอกนะครับพี่น้องครับนี่รับประกันสากลทั่วไปอ่ะผู้ใดกำลังหางัวพอพันธุ์อยู่นะครับเนาะมาเอาตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวเป็นทุติภาพไปเบิ้งตัวที่สองนะครับพี่น้องครับตัวที่สองคุณเจ้าตัวใดก็ติดตามไว้แล้วกันนะครับพี่น้องครับ อ่าพี่น้องครับบรรยากาศสีเริ่มเข้าสู่อ่าที่เป็นงัวตัวแม่นะครับเด้อเอาเริ่มจากฝั่งนี้เนาะพี่เนาะ
ครับผม
ตัวนี้เป็นอ่างัวสาวมั้งพี่น้องครับนี่ นี่สีแดงใหม่ค่ะคักนะครับพี่น้องครับนี่สีแดงเข้มๆสูงนี่ก็ประมาณร้อยสามสิบห้าไปหาร้อยสี่สิบในช่วงนี้นะครับเนาะ เอ่อ ตัวนี้งวดไอ้ ลูกของพ่อได้ก็ครับ
นี่ลูกพ่อ เค เอฟ สามหนึ่งครับผม
อ่ะอันนี้ได้ได้ใบเพชรแล้วเด้อพี่น้องครับ
มีใบเพชรเรียบร้อยครับผม
คืออันนี้คือมีใบเพชรสุโตเด้อครับพี่น้องเด้อนี่ลูกของ เค เอฟ สามหนึ่ง เกิดวันที่อ่าสิบวันที่ยี่สิบเดือนสิบเอ็ดปีสองพันยี่สิบสองนะครับพี่น้อง
สิบเจ็ดสิบแปดเดือนแล้วครับ
สิบเจ็ด สิบแปดเดือน
มื้อเช้านี่ขึ้นแล้วครับมื้อเช้านี่ขึ้นแล้ว
โอ้ตัวนี้ขึ้นแล้วนะครับพี่น้อง
ขึ้นแล้วครับ
นี่ขึ้นแล้วตัวตัน
ไปเอาไปเนี่ยจับสัตว์ได้เลยครับนี่
ตัวตันตัวเต็มนี้ดีด้วยครับพี่น้องครับตัวจริงๆนี่ตัวใหญ่เติบเลยแหละครับผม ผู้ใดกำลังหางัวสาวซึ่งเป็นงัว เอฟ หนึ่ง นะครับเนาะ มาเอาตัวนี้เลยนะครับเนาะ ตัวจริงนี่ยังไงเด้อครับพี่น้องอ่ะ นี่มาเบิ่งเอา นี่นะครับเนาะเดี๋ยวผมดูสิไว้ไอ้เบิ่งอีกข้างหนึ่งซื่อๆดอกครับพี่น้อง นี่ งัว เอฟ หนึ่ง นะครับเนาะ เออนี่ งามๆนี่แหละพี่น้องเอาตัวนี้คุณพี่เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ผมเปิดสี่หมื่นห้าพันครับผม
อ่ะตัวนี้สี่หมื่นหานะครับ เอฟ หนึ่ง พร้อมใบพี่น้องครับเออ
ส่งฟรี ทั่วภาคอีสานครับ
อันนี้ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเด้ออยากได้ก็มาเบิ่งเอานะครับเนาะ นี่ ส่งฟรีทั่วอีสานเอาผู้ใดหางัวลูกคอกอยู่นะครับพี่น้องครับมาเบิ่งเอาคลิปนี้
อันนี้โบสครบเครื่องแล้วครับนี่
ได้ โบทครบเลยล่ะครับผม เออนี่อ่ะหน้าตานะครับเนาะ ตัวจริงนี่ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ แล้วก็สีเข้มดีเนาะแต่ว่ามุมไทยอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ เน้นให้พี่น้องมาเบิ่งตัวจริงเอาพอแรงแล้วผู้ใดหางูลูกคอกอยู่ เดี๋ยวจังสิพาเบิ่งไอ้ในคอกนะครับเด้อเอาหมูจากนอกให้เบิ่งก่อนนะครับเนาะ อ่ะนี่นะครับ นี่เด้ออ่ะนี่ อยากได้ก็มาเอาครับ นี่ ตัวที่สองแล้วเดี๋ยวตัวที่สามเดี๋ยวพาเบิ่งตัวนี้นะครับตัวนี้บักง่ายย่างสวยเลยล่ะครับตัวนี้ สูงในร้อยสี่สิบห้าบวกบวกคนละตัวนี้ครับ อ่ะอยากได้ตัวนี้ เอฟ หนึ่ง โครงสร้างแข้งขาใหญ่บักย่างคักเลยพี่น้องครับตัวนี้ลูกพ่อใดครับพี่
อันนี้ลูก เค เอฟ สามหนึ่งครับผม
ตัวนี้ก็ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง คือกันนะครับ
อันนี้มีใบเพชรเรียบร้อยครับอันนี้งอสิบแปดสิบเก้าเดือนครับ
ตัวนี้ก็มีใบ เดี๋ยวนะครับตัวนี้เป็นลูก เค เอฟ สามหนึ่ง คือกันนี่แหละ มันเกิดวันที่สิบห้าเมษายนสองพัน ยี่สิบสองนะครับพี่น้องครับอ่ะ นี่ อันนี้ทับหล่นป่ะครับนี่
อันนี้ยังไม่ทันทับครับผม
โอ้ยังว่าท่านทับเลยครับพี่น้อง
ขึ้นไปแล้วรอบนึงครับ
ขึ้นแล้วรอบนึงแต่ว่าตัวใหญ่ขาขักด้วยพี่น้องครับตัวนี้แข้งขาบักย่างใหญ่เลยแหละครับผม นี่ ผู้ใดหางัวโครงสร้างใหญ่ๆอยู่มาเบิ่งตัวนี้ตัวนี้พี่เปิดเท่าไหร่ครับ
อันนี้ผมเปิด สี่หมื่นเก้าพัน บาทส่งฟรีทั่วอีสานครับ
อันนี้สี่หมื่นเก้าส่งฟรีทั่วอีสานอยากให้พี่น้องมาเบิ่งตัวจริงเอาเด้อครับเด้อสี่หมื่นเก้านี่ ตัวบักใหญ่เลยแหละครับพี่น้องนี่เด้อเราจะพาเบิ่งตัวนี้ผู้ใดเห็นว่าชัดนะครับเนาะ นี่ตัวนี้สี่หมื่นห้านะครับ สี่หมื่นห้ามาเบิ่งเอานี่งัวลูกคอกแข็งๆ นะครับเนาะงัวบด อ่ะตัวนี้สี่หมื่นเก้านะครับ นี่ต่ออีก
รับประกันตำหนิครับผม
ประกันทุกตำหนินะครับพี่น้องครับอ่ะนี่หน้าตา มาเบิ่งตัวจริงเอาอีกที่หนึ่งนะครับ นี่นี่เด้อเดี๋ยวใช้เบิ่งนะครับ นี่ตัวนี้ตัวใหญ่บักคักเด้อพี่น้องครับนี่ ย้ำว่าตัวใหญ่สูงร้อยสี่สิบห้า ได้อยู่แล้วครับพี่น้องครับนี่ อ่ะอันนี้เบอร์ที่สามแล้วให้เบิ้งเล็บเบิ้งแข้งเบิ้งขานะครับ เออ นี่ นี่อ่ะ สามตัวแล้วอยากได้ตัวใดเดี๋ยวผมช่วยจะพามาดูกันนะครับ เอามาเบิ้งตัวจริงอีกครับพี่น้องครับตัวใหญ่นะครับเนาะแล้วก็จะอ่ะขยับใส่ อ่ะนะครับนี่ตัวนี้เอาอาจจะตื่นจักหน่อยนะครับตัวนี้ก็ ตัวใหญ่ดีนะครับพี่น้องตัวนี้ส้นสูงร้อยสี่สิบกว่าแล้วล่ะครับ ตัวนี้ก็
อันนี้ก็ว่าสิบเจ็ดเดือนครับ
สิบเจ็ดเดือนตัวนี้ทับไหมครับนี่
ตัวนี้ทับไปแล้วครับผมทับไปได้รอบนึงแล้วครับผม
ตัวนี้ทับให้รอบนึงแล้วอันนี้ลูก
ครับทับกับ เลดกันครับผม
ทับกับเลดกันนะครับ ตัวนี้เป็นลูกของพ่อใดครับ
เค เอฟ สามหนึ่งครับ
เป็นลูกเค เอฟ สามหนึ่งคือกันนะพี่น้องใส่กับเลดกันให้แล้วนะครับเนาะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งทางหน้า อ่ะอันนี้เห็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วเอาน้องเขาอาจจะตื่นอ่ะนิดนึงนะครับพี่น้องเอา นี่ นะครับ อ่ะนี่ ไผ่กำลังหาแบบนี้อยู่กับมาเอาตัวนี้ไอ้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
อันนี้ผมเปิด สี่หมื่นห้าพัน บาทครับ
อ่ะสี่หมื่นห้าซ้ำซ้ำตัวแดงเข้มนะครับพี่น้องครับนี่มีตัวที่สองนี่สี่หมื่นเก้าเนาะตัวนี้ก็สี่หมื่นห้าต่อรองได้อีกนะครับ แข็งดีหนังหนาๆเลยแหละผู้ใดหา เอฟ หนึ่ง ที่เอาไปเป็นแม่บล็อกนั่นนะครับพี่น้อง เออนี่ อ่ะเดี๋ยวจะพาเบิ้งทางหน้านะครับเนาะ อ่ะนี่ตัวนี้เลย นะครับ นี่ อ่ะ นี่ อ่ะอยากได้ตัวใดมาเลยเอาพี่น้องครับ งอบุดเงาหางง่ายสุดโตเด้อครับพี่น้องครับนี่เบิ่งเงาหางแต่ละตัวนะครับ นี่สูงอ่ะใส่ประมาณร้อยสี่สิบเด้อครับตัวนี้พี่น้อง นี่ร้อยสี่สิบนะครับเนาะ เออ อ่ะ มามาเลือกเอาเนี่ยงวลูกของเน้นๆครับพี่น้องสนุกเลือกตะไนแหละครับ เล็บบ่มีปัญหานะครับเนาะ ก็จะอวยให้เบิ่งหลายๆข้างใส่กันเอานะครับ อ่ะนี่ มาเลือกเอาเลยพี่น้องครับตัวจริงนี่ตัวบักใหญ่เด้อครับเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะพาดูตัวต่อไปครับผม นะครับ
ตัวต่อไปหมายเลขสิบสองครับ
หมายเลขสิบสองตัวนี้ก็ เอฟ หนึ่ง พร้อมใบเด้อครับพี่น้อง เอฟ หนึ่ง พร้อมใบเช่นกันส้นสูงกับประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับเนาะนี่ มีตัวใส่หนึ่งร้อยสี่สิบขึ้นหมดแล้วพี่น้องตัวใหญ่ๆ หมายเลขอ่าสิบสองนะครับเนาะ นี่แบรนด์เพิ่นนะครับพี่น้องครับ ซี เจ นี่ C บวก J นี่นะครับเนาะ
ครับผมใบเพชรครับผม
อ่านี่ตัวนี้ใบเพชรนะครับเนาะหมายเลขสิบสองกับลูก เค เอฟ สามหนึ่ง เกิดวันที่สามสิบนะครับ อ่าสามสิบเดือนกันยาสองสองนะครับ
สิบเจ็ด เดือนครับ
นี่ประมาณสิบเจ็ดเดือนนะครับก็อายุไล่เลี่ยกันแหละพี่น้องครับแต่ละตัวอยู่นี่
พี่บุญชู
อ่ะตัวนี้ก็ท้องขางไงขึ้นกันตัวนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
อันนี้ผมเปิดไว้สี่หมื่นสามพันบาทครับ
อ่ะตัวนี้สี่หมื่นสามพันนะครับพี่น้องครับอันนี้คือราคาส่งฟรีทั่วอีสานนะครับเด้อ
ครับส่งฟรีทั่วอีสานครับผม
ส่งฟรีทั่วอีสานมาเลือกเอาเลยนะครับพี่น้องครับ อ่ะนี่ตัวนี้บ่แน่ใจว่าได้เฮ็ดเขาบ่นะครับตัวนี้ได้เฮ็ดเขาบ่ครับพี่
อันนี้ถือว่าตัวนี้เป็น
หล่นธรรมชาติเออตัวนี้บ่ได้เฮ็ดเขาเด้อครับหล่นธรรมชาติพี่น้อง
หล่นธรรมชาติครับผม
อ้าวตัวใหญ่ดีอยู่เด้ครับผม นี่อ่ะอยากได้ก็มาเอาครับพี่น้อง อ่ะเบิ่งไกลๆเบิ่งจะชัดไปลำตัวลึกเด้อครับพี่น้องเด้อตัวนี้ อ่ะลำตัวลึกๆเลยสี่หมื่นสามพัน เอาหาแบบใดอยู่ก็เลือกเอานะครับเนาะเดี๋ยวมันช่วยสิไว้เบิ่งอีกข้างให้เบิ่งนะครับพี่น้อง เอออ่ะนี่เบิ่งแผ่นหลังนะครับ อ่ะลุกดันไปเออนี่ เออที่เบื้องข้างนี่อ่ะนี่นะครับ นี่แต่ละตัวอ่ะเบิ่งเอาเห็นชัดไปตัวนี้สี่หมื่นสาม เออ สี่หมื่นห้านะครับ สี่หมื่นเก้าตัวที่สองตัวนั้นบักใหญ่อีหลีเด้อครับพี่น้องต้องมาเบิ่งตัวจริงเอาอีกนะครับเนาะผู้ใดหาง้วลูกคอกอยู่นะครับ อ่ะ นี่นะครับอ่ะ ตัวต่อไปกับสิอยู่ทางนี้นะครับเนาะ อ่ะ
ตัวต่อไปหมายเลขหกครับผม
โอ้ตัวนี้แดงเข้มดีขึ้นกันครับหนอกต่างๆเลยล่ะ ตัวนี้เป็นหมายเลขหก
หมายเลขหกครับ
สูงกับใส่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบบวกลบนะครับเด้อพี่น้องอันนี้โดยประมาณนะครับเนาะ
นี่เป็นลูกของ
อ่า
ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับ
ตัวนี้เป็นลูกซีไว้อันนี้เป็น เอฟ หนึ่ง พร้อมใบเด้อพี่น้องมีใบเพชร
เอฟหนึ่งครับมีใบเพชรเรียบร้อยครับผม
มีใบเพชรสุดโตนะครับพี่น้องครับอ่ามีใบเพชรสุดโตนะครับเนาะลูกซีไว้ศูนย์เก้าหกเกิดวันที่ อ่าสองเดือนแปดปีสองพันยี่สิบสองนะครับ อ่ะนี่ใส่ประมาณ
สิบเจ็ดสิบแปดเดือนแล้วครับ
สิบเจ็ด สิบแปดเดือนนะครับเนาะตัวนี้ เออนี่แหละรูปร่างหน้าตาตัวนี้สีแดงเข้มนะครับพี่น้องครับ อ่ะ สีแดงเข้มใส่รอยสี่สิบบวกลบนะครับเนาะ หนังหนาๆหัวหล่นๆยังสวยได้ละอ่ะพี่น้องต้องมาเบิ่งตัวจริงเอาอีกที่หนึ่งย้ำนะครับเนาะ ตัวจังซี่เนี่ยอ่าพี่เปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิด สี่หมื่นห้าพัน บาทส่งฟรีทั่วอีสานครับ
สี่หมื่นห้าส่งฟรีทั่วอีสานนะครับเนาะ สี่สิบห้าส่งฟรีทั่วอีสานนะครับ อ่ะนี่เลือกเอา มักแบบใดนะครับเนาะ เออ นี่ นี่เอาหางใหญ่ๆนี่แหละครับผม อ่ะตัวนี้ สีบ่มีปานบ่มีด่างนะครับพี่น้อง ไม่มีปานไม่มีด่างเดี๋ยวสิพาเบิ้ง ด้านหลังนะครับเนาะนี่ นี่เบิ้งเอานะครับ อ่ะนี่ เอาหางใหญ่สีนี่เบิ้งข้างเดียวเลยก็แล้วเลยนะครับเนาะ เห็นไหมครับพี่น้อง นี่อันนี้แปลงหญ้าของพี่ป่ะครับนี่
ครับผม
อันนี้เป็นหญ้าแพงกุหลาบบ่
อันนี้ยายาในครับ
หญ้าในนะครับพี่น้อง
มียาในแพงกะลามีงานเดียวครับ
แพงกุหลาบงั้นเด้
งานนั่นครับ
งานขางนู่นบ่
แพงกะลางานนั้น
โอ้นี่เด้อครับพี่น้องแปลงหญ้าเพิ่นแบบ อ่าบ่เฮ็ดเข่าเด้อตอนนี้
บอครับผม
นี่ นี่นะครับเด้อสี่หมื่นหาต่อพี่น้องครับตัวจริงๆนี่ย่างสวยนะครับเนาะ อ่ะ นี่ ผู้ใดหาลูกคอกยกเบิ่งเอามีแต่ตัวตันๆครับ ตัวต่อไปครับพี่น้องครับตัวนี้ก็เป็น เอฟ หนึ่ง พร้อมใบคือกันนะพี่เนาะ
ครับ หมายเลขสิบสี่ครับผม
หมายเลขสิบสี่
เป็นลูกของทศพลครับ
ลูกทศพลตัวนี้จักเดือนครับ
ตัวนี้งัวสิบห้าเดือนครับ
ตัวนี้งวประมาณสิบห้าเดือนนะครับพี่น้องครับงวประมาณสิบห้าเดือน เอฟ หนึ่ง พร้อมใบบดกะโครงสร้างถือว่าดีอยู่ดอกพี่น้องครับ
มีใบมีมีใบเพชรครับ
สูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าได้ มีใบเพชร ลูกของทศพลเกิดวันที่ยี่สิบห้าเดือนสิบปีสองพันยี่สิบสองนะครับ อ่ะ นะครับเด้อ ใส่ประมาณร้อยอ่าสามสิบห้า ตัวนี้ไอ้เปิดเท่าไหร่ครับ
อันนี้เปิดสามหมื่นครับผมตัวนี้
อันนี้เปิดสามหมื่นถ้วนนะครับพี่น้องครับอันนี้ส่งให้ฟรีทั่วอีสานนะครับเนาะก็พอต่อรองได้อยู่หรอกครับพี่น้องครับเอ้า นี่เดี๋ยวก็บด หัวหล่นเห็ดเขาให้แล้วนะครับ นี่แบบนี้เลย อ่ะมาเลือกเอาพี่น้องครับ ผู้ใดหางวอ่าลูกคอกอยู่นะครับเนาะ มาเลือกเอานะครับ ตัวนี้บดลึกดีนะครับเด้อ บดลึกเลยนะครับเนาะเดี๋ยวสิไว้เบิ่งอีกครั้งหนึ่ง นะครับ อ่ะนี่ อ่ะ นี่นะครับเดี๋ยวผู้ใดอยากจะยกชุดตั้งฟาร์มอยู่ในคอกเดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งนะครับพี่น้อง อ่ะนี่นะครับเด้อ อ่ะ นี่เดี๋ยวจะพาเบิ่งตัวต่อไปว่าลูกพอใดนะครับตัวต่อไปนี่สีแดงเข้มๆนะครับพี่น้อง เดี๋ยว Boonchoo จะพาเบิ่งนะครับเนาะนี่ อ่ะลุกขึ้นลุกเร็ว อ่ะอ่ะนี่เดี๋ยวพี่น้องเออ โอ้ตัวนี้สีแดงเข้มมากเลยพี่น้อง อันนี้ลูกพ่อใดงวจักเดือนแล้วครับนี่
อันนี้งวดสิบสองเดือนครับ
อันนี้งวประมาณปีหนึ่งนะครับพี่น้องสูงใส่กับประมาณร้อยสามสิบนะครับเนาะ
งวดปีหนึ่ง
ปีหนึ่งเดี๋ยวสีนี่ย่างแจ่มได้แหละครับนี่เอาหาง
มีใบมีหลอดครับผม
ย่างไงมีใบมีหลอดให้
ลูกสั้นบอนสันครับ
อ่าตัวนี้เป็นลูกของชั้นบอลสันนะครับพี่น้องครับ เอส วาย หนึ่งหนึ่งเก้านี่แหละครับผม อ่ะโอ้สีแดงเข้มตัวนี้ไหมพี่น้องเกิดวันที่ อ่าเดี๋ยวนะวันที่เท่าไหร่ เกิดวันที่สิบมีนาบ่หกหกนะครับเนาะ กับประมาณปีนะครับพี่น้องปีนิดๆเอานี่ นี่ตัวนี้สีแดงเข้มมากครับนะครับเด้อแล้วก็แขนดีพร้อมนะครับเนาะนี่เบื้องสีมุมนี้นะครับพี่น้องครับ พวกเราพี่น้องเห็นบ่สีนะครับเนาะ สีแดงเข้มมากครับเออเอา นี่ จังที่นี่พี่เปิดเท่าไหร่ครับ
อันนี้ผมเปิด สองหมื่นห้าพัน บาทครับ
อ่ะสองหมื่นห้าเด้อครับพี่น้องอ่ะอันนี้บ่ทันได้ตีเบอร์ผู้ใดอยากได้กะ
ยังบ่ตีเบอร์ครับ
อ่ะเอาไปตีเบอร์เป็นของเจ้าของเอานะครับเนาะเดี๋ยวผมจะไล่ออกให้ ใส่แสงพ่อให้พี่น้องได้เห็นสีนะครับเนาะ ตัวจริงตัวใหญ่นะครับเด้ออันนี้ผมยืนอยู่ทางโน้นซื่อๆนะครับเนาะ นี่ตัวแข็งๆเต็มๆนี่แหละพี่น้อง อ่ะเลือกเอานะครับ อ่ะอยากได้ก็มาเอาพี่น้องครับอ่ะนี่ เออนี่แหละกะทีนี้มาเปิดราคาข้างนอกนี่แปดตัวนะครับเด้อบัดนี้อยู่ในคอกอีกหลายตัวอยู่จังที่บอกผู้ใดอยากได้งัวสาวเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งในคอกครับ อ่ะพี่น้องครับบัดนี้ก็สิพามาเบิ่งไอ้บริเวณคอกเพิ่นนะครับพี่น้องครับอ่าหมู่ชุดตั้งฟาร์มที่เป็นงัวสาวนี่หลายตัวที่แบ่งอยู่แล้วก็งัวแม่ลูกอยู่นี่ผมก็เห็นหลายคู่อยู่เด้ครับพี่น้องผมก็เลยถามว่าเมื่อกี้กันมีคนอยากได้หมู่นี่แบ่งบ่แบ่งอยู่คือกันนะครับเดี๋ยวมาขัดเอามีแต่งามๆแล้วก็เป็นงัวลูกคอกเน้นๆเอาหลักๆนี่งัวสาวนี่มีอยู่อ่าสองคอกนี่เนาะพี่เนาะ
มี
อ่ะ
สองคอกครับผม
เออ อันนี้คือเป็นงัวลูกคอกเด้อครับพี่น้องขัดมาจากแบบอ่าแม่ที่แยกออกไปแล้วนะครับเนาะอันนี้จังจังหมูนี่นี่ไอ้งัวอายุประมาณจักเดือนครับ
อันนี้ประมาณ ปีหนึ่งครับผม
ประมาณปีหนึ่งอันนี้งัวไอ้ตัวใหญ่เติบเลยนี่มีแต่ตัวแม่เนาะครับเนาะ อ่ะมีแต่ตัวแม่ใส่กับสิประมาณอ่าตีสั้นร้อยสามสิบบวกลบเด้อครับพี่น้อง อ่ะงัวประมาณปีหนึ่ง
คอกนี่ก็มี
งัว จักตัวสี่
สี่ตัวครับผม
ตัวตัวเท่าไหร่ครับหมูนี่คอกนี่
คอกนี้ตัวละสองสองหมื่นสองครับผม
ตัวนี้อ่าตัวละสองหมื่นสองมันตัวใหญ่อยู่เด้อครับผมยืนท้ายอยู่ไกลซื่อๆเดี๋ยวอ่าผมจะซูมให้เบิ่งได้บ่
ตัวใหญ่ครับ มี เค เอฟ เจ็ดสอง
มีมีใบสุโตบ่ครับนี่
มีใบทุกตัวครับมีใบไม่หลอดพร้อมครับผม
มีใบทุกตัว มีใบมีหลอดสุโตเด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไอ้ คอกนี่นะครับเนาะ
ครับ
คอกนี่ซี่ตัวเนี่ยสองหมื่นสองนะครับพี่น้อง
ตัวละสองหมื่นสองครับผม
สองหมื่นสอง ตัวละสองหมื่นสอง
แล้วก็นี่ใส่ใหญ่ขึ้นมากครับอันนี้สิบ
บัดนี้
สิบ สองสิบสามสิบสามสิบสี่เดือนครับนี่
อันนี้สิบสามที่ยังมีตัวใหญ่ครับพี่น้อง
ครับ
นี่นะครับเด้อ
มีเค
เดี๋ยวสิพาเบิ่ง
เอฟสามหนึ่งมีอเมริกาเกตเกตเก่ามีช็อกโกแลต
นี่นี่มูนี่มูนี่ตัวละเท่าไหร่ครับคอกนี่
คอกนี่ตัวสองหมื่นห้าครับผม
คอกนี่ตัวละสองหมื่นห้าเด้อครับพี่น้อง เออมุ้งพี่น้องเห็นบ่เด้อครับเด้อมันตัวใหญ่อยู่เด้อครับเด้อมูนี่น่าจะใส่ร้อยสามสิบขึ้นไปแล้วล่ะนี่ตัวแข็งๆตัวละสองหมื่นห้าเด้อครับเด้อ ตัวแม่สุตัวนี่ครับพี่น้องนี่ สี่ตัวนี่นะครับเนาะ
รับประกันตำหนิครับผม
ประกันตำหนิทุกอย่างนะครับพี่น้องครับอ่ะ ประกันตำหนิทุกอย่างผู้ใดอยากได้กะเมื่อเลยเอานี่ตัวละสองหมื่นห้าพี่น้องต้องมาเบิ่งตัวจริงเอาตัวบักไงอยากจะยกชุดไปรถเพิ่นมีอะไรพิเศษให้สำหรับอ่าภาคเหนือภาคกลางภาคใต้นะครับพี่น้องครับอยากจะยกชุดอ่าตั้งฟาร์มไปเป็นงัวสาวนี่ครับเฉพาะคอกนี่แปดตัวนี่คอกนี่ อ่าสองหมื่นสองคอกนี่ตัวละสองหมื่นห้า
มันมีทั้งหมดอยู่ยี่สิบตัวครับจะแยกกันออกก็มีแยกไว้
แยกกันออก นี่
คอกละตัวคอกสองตัวก็มีครับผม
แยก คอกละตัวสองตัวหนึ่งพุ่นไปแค่พี่น้องงัวสาวนี่หลายอยู่ตัวนี้ท้องหรือเปล่าครับนี่
อันนี้เพิ่งออกลูกว่างในเดือนกว่านี่ครับ
โอ้ลูกพุ่นอยู่ทางพุ่นพี่น้อง
ลูกตัวเมื่อกี้แล่นไปในเมื่อกี้นี่ครับ
นี่จังจังไอ้ตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้ก็สองหมื่นห้าครับผม
นี่ใส่สองหมื่นห้าแบบคอกเมื่อกี้
อันนี้ลูกของล็อกกี้ครับผม
ลูกของล็อกกี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมติดไล่ให้เบิ้งพี่น้องใส่สองหมื่นห้านี่มันไม่เป็นตัวหน่อยนะครับมีแต่ตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง นี่ใส่สองหมื่นห้าคือใส่ยังสี่นะครับเด้อมูนั่งกระได นี่อันนี้ถ้าไกลๆเห็นนะครับเนาะ อ่ะนี่มาเลือกว่าเบิ้งเอา พิกัดอยู่ที่บ้านหนองคุณตำบลอ่าวังหลวงนะครับพี่น้องอำเภอเสลภูมินี่สองหมื่นห้าจะได้ใส่ประมาณนี้นะครับเนาะ
ว่างหลวงครับ นี่เอาไปตีเบอร์เป็นฟาร์มตัวเองเลยครับนี่
เออ นี่เมื่อเลือกเอารถมันนี่แม่ลูกผมก็เห็นหลายอยู่ด้วยครับผม นี่จังแม่ลูกเดี๋ยวเด้อคุยยังคูนี่จังซี่นี่ขายบ่ครับพี่
ขายครับผมราคาคุยกันได้ขายครับผม
พี่น้องบักงามเลยเด้อครับเด้อครูนี่
นี่กำลังงามครับผม
เออเด้อผู้ชมพี่น้องจะเห็นบ่เด้อครับเด้อเดี๋ยวเด้อ
อันนี้ลูกช็อกโกแลตครับผม
เดี๋ยวนะผมสอดกล้องเข้าไปกันอันนี้ลูกของช็อกโกแลตย่างงามเลยเด้อพี่น้อง
แม่ก็ผสมแล้วด้วยครับเนี่ย
แม่กับผสมแล้วลูกช็อกโกแลต
ผสมผ่านผ่านรอบนึงแล้วครับผม
จักเดือนเหรอครับนี่
ลูกเพิ่นนี่แปดเดือนครับ
แปดเดือนจังซี่คูณจังซี่เท่าไหร่ครับ
ผมเปิดไว้ห้าสิบครับผม
ห้าสิบ
ห้าหมื่นครับผม
เนี่ยพี่น้องพ่อต่อครับเด้อครับเด้ออันดำๆนี่มองมันห้อยพนนอนซื่อๆเด้อครับพี่น้อง โอ้ยจากไทยพี่น้องเห็นไกลๆอยู่ที่พี่น้องครับแต่ว่ามัน
แม่เพิ่นผสมเคหกแปดไว้ครับ
เออเด้อ นี่แม่ใส่เคฟหกแปดไว้เด้อพี่น้องครับผมย่างเขาเขานี่กัน จริงๆว่าลูกคอดีหลายเลยแหละครับผมนี่มาเลือกเอานี่แม่หาหมื่นพ่อพอได้แม่บักใหญ่นะครับเนาะ แม่บักใหญ่นะครับนี่ลูกกับตัวบักใหญ่ย่างยาวเลยแหละ อ่ะนี่นะครับเด้ออ่ะ นี่นี่เอามันตื่นมาช่วยพี่น้องบ่ควรละ อ่ะอ่ะนี่นะครับเด้อเราสิพายางเบิ้งตัว งัวหลายอยู่ ไอ้จังคูจังซี่เท่าไหร่ครับนี่หมูใส่หน่อยๆลงมานี่ครับ
ใส่หน่อยๆว่านี่สอง สองหมื่นห้าครับผม
จัง เออจังซี่กับสองหมื่นห้าพี่น้องลูกลูกตัวเมียเด้
แม่ลูกสองหมื่นห้าส่งฟรีครับผมลูกตัวแม่ครับ
ส่งฟรีถั่วอีสานพร้อมนะครับเด้อ
อันนี้ลูกของสติงเล่ครับ
ลูกสติงเล่มีใบมีหลอดสูโตนั่นแหละครับนี่จังซี่กับสองหมื่นห้าหนึ่งคู่นี่ก็เป็นเอาอยู่ดิ เอางัวหลายอยู่ตัวนี้เอาพี่น้องเอาให้เห็นซ้ำนี่นะครับเด้อมาโทรหาเพิ่นตามมือโทรอยู่หน้าจอแล้วนัดมือมาเบิ่งเอาเด้อครับเด้องัวหลายอยู่
ครับอยู่ฟาร์มทุกมื้อครับผม
อยู่ฟาร์มทุกวันนะครับเนาะ เดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งไอ้ อ้อมท่านนี่ไปก็ได้ไปนี่
ครับ
โอ้นี่ได้ลูกขึ้นมาแล้วพี่น้อง
ครับนี่ลงมาแล้วครับ
ออกลูกกัน นึกว่านึกว่ายังท้องนี้ลูกมีลูกอีกพี่น้องออกแล้วยังไม่หยุบเลย อ่ะนี่แหละ
ส่วนมากก็เป็นลูกในฟาร์มทั้งที่แหละครับผม
นี่เกิดจังซี่นะครับพี่น้อง กะไอตัวงัวสาวที่ตัวหนึ่งอยู่คอกนี่ก็เป็นลูกของแม่นี่ดิพี่น้อง ตัวหนึ่งนะครับ เราจะพาไปเบิ่งทางนี่ คอกนี่ก็มีอีกอยู่ อ่าหลายตัวอยู่ครับงัวสาวนี่แหละ
ครับ
ใส่นี่ที่ว่าอันนี้สองหมื่นเท่าไหร่ครับมูนี่
นี่นี่พวกไส้สองหมื่นห้าครับผม
เออใส่สองหมื่นห้าตัวนี้เป็น เอฟ หนึ่งเลยนะครับเด้อนี่ใส่สองหมื่นห้า
ครับ อันนี้ก็เคเอฟ หกแปดครับอันดามันครับผม
ครับผม
มีใบมีหลอดครับผม
มีใบมีหลอดมาเลือกเอาเด้อครับเด้อพี่น้องครับใส่สองหมื่นห้า อันนี้ใส่สองหมื่นเท่าไหร่ครับนี่
อันนี้ก็สองหมื่นสองหมื่นสามครับผมคอกนี้
สองหมื่นสามบางพี่น้องตัวแขนย่างตันนะครับ
มัน เค เอฟ สามหนึ่งครับ ซี วาย หนึ่งสามสามครับคอกนี้
ตัวนี้ก็สองหมื่นสามตีใหญ่นี่
ครับผม
พี่น้องมาเบิ่งตัวมันมาเลือกเอาเด้อครับเด้อเดี๋ยวเด้อง้ออาจจะตื่นจังหน่อยนะครับเนาะนี่ เพราะนี่เพิ่นเลี้ยงขังคอบ่ใครได้ปล่อยนะครับพี่น้องเอ้ย นี่นะครับนี่สองหมื่นสามพี่น้อง แม่นบ่กับพี่
สองหมื่นสามครับผม
เออสองหมื่นสามนะครับพี่น้องครับนี่มาเลือกเอา
ส่งฟรีครับ
ส่งฟรี
ยกคู่กับพิเศษเลยครับผม
ยกคู่กับพิเศษแบบนี้มีเป็นยี่สิบตัวนะครับเด้อ
ครับ ส่วนมากผมจะค้างไว้เป็นคู่ๆครับผม
นี่เพิ่นแยก นี่เพิ่นเฮ็ดไว้เป็นคูคูนะครับดิบ่ C C C J C J นะครับพี่น้องครับ
ครับ
ย่างหลายเลยล่ะครับผม อ่ะ
อันนี้งวดสิบเจ็ดเดือนแล้วครับผม
สิบเจ็ดเดือนพี่น้องต้องมาเบิ่งอ่าหน้าคอกหน้าฟาร์มเองนะครับเนาะ นี่
คืออยากให้มาเบิ่งเองครับมา
อยากให้มาเบิ่งเอง
มาหากันมาคุยกัน
โอ้นี่แหละครับพี่น้องอ่ะ
บางครั้งเบิ่งใน ในรูปเรือทักมาผมไล่ให้เบิ่งบางครั้งผมก็ทายทำบ่ได้ดี
ครับ อืม
ผมก็ไล่รูปไปบ่สวย
ครับนี่ นี่นะครับเด้อมาเลือกมาชมเอาของพี่ได้เลี้ยงงัวนี่มาตั้งปีแล้วครับนี่
ผมเลี้ยงก็นี่เขาปีที่สองครับผม
ปีที่สองนะครับพี่น้องอ่ะ
ครับ
นี่แหละครับหมูนี่แม่ลูกกันหลายคู่อยู่ที่ทางนี้ก็ได้ นี่อีกคู่หนึ่งงามๆนะครับคู่นี่พี่น้อง จังซี่นี่เท่าไหร่ครับคู่นี่
อันนี้คู่แม่นี่สี่สี่หมื่นสองครับผมแม่แม่ก็ทับแล้วครับทับ
คู่นี่สิ
เค เอฟ หกแปดแยกเพศไว้
ทับอยู่นี่ใส่แยกเพศอันนี้สี่หมื่นสองกะซ้ำซ้ำซื้อสองได้สามพี่น้องเอารุ่นเราทับให้แล้วนะครับเนาะ
ลูกเพิ่นก็หกแปดได้ครับนี่
ลูกเขี้ยวของแปดตัวบักงามไม่นี่ไหมพี่น้องเดี๋ยวเด้อนี่เห็นเนาะ นี่นะครับแล้วสี่หมื่นสองคู่ข้างๆกันทัดไปทางงามเพื่อกันนะครับเด้อ ลูกตัวแม่
ครับ
คู่ทางไหนนั่นเท่าไหร่บุครับ
คู่ทั้งในสี่สิบห้าครับผมเอาลูกตัวใหญ่แหละนี่
โอ้
ลูกตัวใหญ่แหละเพิ่นน่ะ
พี่น้องเห็นว่าตัวนี้หนาครับแล้วแม่นบ่ตัวตัวนั้นทางหนาก็นี่อีกเด้อครับเด้อพี่น้องครับสี่หมื่นห้านี่ เอาสองคู่นี่สี่หมื่นสองกับคู่นั้นสี่หมื่นห้าเดี๋ยวเด้อครับงามนี่แหละ
แม่ก็ผสมแล้วครับผสมหกแปดไว้
แม่ก็ใส่หกแปดไว้อีกแล้วเด้อครับเด้อพี่น้องครับซื้อสองรุ่นสามเดี๋ยวเด้อ เห็นบ่ตัวนี้ อ๋อนี่สี่หมื่นห้าเดี๋ยวผมไปมึงต้องถ่ายรูปกันแล้วกันนะครับเนาะนี่เบิ่งมุมนี่เอานะครับนี่ผมได้กล้องเข้าไป เอาพี่น้องมาเอาเด้อครับเด้อมาเลือกเอานี่ นี่มึงเอา ฮึบ นี่ มึงทางนี่แหละครับ
แม่นี่สี่หมื่นถ้วนครับผม
อันนี้ก็สี่หมื่นถวนลูกตัวแม่คือกันนะครับเด้อ
อันนี้ก็ผสมหกแปดไว้อีกแล้วครับ
แม่ก็ใส่หกแปดไว้แล้วนะครับ
ไม่ใช่หกแปดผ่านรอบหนึ่งแล้วครับผม
ผ่านรอบหนึ่งแล้ว
รอลุ่นแล้ว
ลูกตัวแม่งามๆด้วยครับพี่น้อง นี่ จากอันนี้แม่ขาวลูกแดงกับ
ครับนี่ลูกพริกแดงครับลูกพริกแดงลูกแปดเดือน
ลูกมิตรนาหนา ลูกแปดเดือนจังสี่เท่าไหร่ครับครูนี่
คู่นี่ชุดนี้สี่สิบสี่สิบสามครับแม่ผสมเจ้าการเมืองติดแล้วครับท้องสองเดือนแล้ว
อันนี้แม่ท้องแล้ว
ท้องแล้วครับผม
อันนี้แม่ท้องการเมืองสองเดือนหรือได้พี่น้องครับอันนี้แม่ก็ท้องแล้วสี่สิบสามนึงไหมก็เปิดไว้ไหมครับผม นี่ อ่ะมาเลือกเอาพี่น้องครับต้องมาเบิ่งตัวจริงเอานะครับเนาะเออ
นี่พี่บรรชูเหลืออีกตัวหนึ่งสี่สิบห้ากันครับนี่
ตัวนี้สี่สิบห้าตัวใหญ่อยู่เด้อพี่น้อง
อันนี้ท้องตรวจท้องได้เรียบร้อยแล้วครับ
อันนี้ท้องไป
ท้องแล้วครับผมตรวจท้องท้องสองเดือนแล้วครับนี่
ตัวนี้ท้องสองเดือนก็เปิดสี่สิบห้าหนึ่งนะครับพี่น้อง
ท้องหกแปดครับผม
ท้อง เค เอฟ หกแปดนะครับเนาะท้องสองเดือนเปิดไว้สี่สิบห้านี่ใส่กับสิประมาณร้อยสี่สิบนะครับพี่น้องครับเออ นี่นะครับเด้ออันนี้มันคนละหมูกับที่ท้ายอยู่นี่นะครับที่เด้อหมูหมูที่ท้ายมาเมื่อกี้อยู่นี่นะครับพี่น้อง นี่เลี้ยงกันไว้นี่เนาะหมูในคอกนี่ตั้งหากเด้อเอาสี่เป้าให้แล้วอยากได้มาเลือกเอาคุณแม่ลูกหลายนะครับมันทายบ่เหมือนดอกพี่น้องครับพี่น้องต้องมาเลือกเอาเลยหมูใส่ใหญ่ๆอยู่ข้างท่านนี่ก็หลายอยู่ งัวทั้งหมดนี่ก็สิว่าห้าสิบตัวเท่าไหร่เท่าไหร่
ห้าสิบสามตัวครับผม
ห้าสิบสามตัวพี่น้องทั้งหมดนะครับเนาะห้าสิบสามตัวมาเลือกเอาเอาไปไงคือไว้ขายสุโตนะครับเนาะ
ครับขายทุกตัวครับมาหากันครับ
ขายทุกตัว นั่นเลือกเอานะครับพี่น้อง
มาเบิ่งตัวกิ่งครับมาเบิ่งตัวกิ่ง
หมูทางนี่มีแต่ใหญ่ๆเด้อพี่น้องครับนี่มาเลือกมาเบิ่งเอาเลย เห็นแม่ลูกตัวนึงเห็นมันเป็นลูกแปดหาหนึ่งกับมีเด้อครับพี่น้อง เอาผุ่นอยู่ทางผุ่นหมูใหญ่ๆมาเลือกเอาอาจังคุมแม่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเท่าไหร่ครับราคามัน
ที่แม่ลูกออกฟอร์ดบ่ครับ
แม่นออกฟอร์ดก็มีเดี๋ยวพาย่างเบิ่งก็ได้พี่น้อง
ครับผม มันมี ออกฟอร์ดกับแปดหาหนึ่งตัว
โอ้พี่น้องครับพอแล้วพอแล้ว นี่ ออกฟอร์ดก็แปดหาหนึ่ง นี่คู่นี้แม่ลูกแปดหาหนึ่งนะครับพี่น้อง
ครับ คู่นี้แม่ลูก
ที่ไอ้ที่พี่ว่าตัวนี้นี่ตัวผู้ตัวแรกก็เป็นลูกของแม่นี่นี่เนาะ
ลูกดอก ครับผม
เออนี่แปดหาหนึ่งลูกตัวแม่บักงามเลยพี่น้องครับตัวนี้ คู่นี้อายุเท่าไหร่ครับ
คู่นี้ผมเปิดอยู่แปดหมื่นครับผม
แปดหมื่นอันนี้บักงามนะครับพี่น้องเด้อ
ลูกเพิ่นก็ สามเดือนกว่าครับสามเดือนกว่า
สามเดือนกว่าบักใหญ่นะครับเด้อ
ลูกดอกแปดอันหนึ่งมีใบมีหลอดครับผม
มีใบมีหลอด เอาตัวนี้หนูว่าของมั้งนี่ตัวใหญ่นี่
ครับผม
ใหญ่คักอีหลีพี่น้องมูลเหมือนทั้งนี่ อันนี้ออกฟอร์ดมั้งครับคู่นี้
ครับอันนี้ออกฟอร์ดครับผม
ออกฟอร์ดคู่นี้เท่าไหร่ครับนี่บักใหญ่เลยนะครับนี่
คู่นี้เปิดแปดหมื่นครับแม่ก็ผสมมาได้ครับล่อล่อรุ่นอยู่
แปด อันนี้แม่ล้อตัวทองครับพี่น้องครับ
ล่อตรวจทองครับ
แม่บักใหญ่เลยแหละครับผมนี่
แม่ตัวใหญ่ครับล่อตรวจทอง
เออ นี่ เอาผู้ใดอยากได้ใหญ่ๆมาเบิ่งเอาของดีคู่แม่ลูกนี่ครับพี่น้องแปดหมื่น แม่ ล้อตรวจทองเราสิพาไปเบิ่งลูกของเงิน
ล่อตรวจทองครับ นี่ออกฟอร์ดครับ
แปดเออในลูกของออกฟอร์ดแต่ลูกนี่ก็ร้อยสี่สิบห้าได้เหรอเด้อเนี่ย ว่าแม่ซ้ำสร้าง
แม่ผมใส่อาปาเช่ไปครับ
แม่ใส่อาปาเช่
ล่อรุ่น
ตัวนี้แม่นี่ซ้ำสร้างเลยครับผม โอ้ยใหญ่เคยอีหลีดิคุณดิ นี่แปดหมื่นมาเบิ่งเอาโลดนะครับเนาะ แม่ก็ใส่ยังก่อน
แม่ใส่
อาปาเช่
อาปาเช่ไปครับ
อาปาเช่นะครับพี่น้องลูกตัวนั้นออกฟอร์ด ลูกก็ร้อยสี่สิบกว่าตัวนี้ท้องมั้งครับนี่
ตัวนี้ก็ล่อตรวจท้องกันครับ
ล้อตัวท้องตัวนี้กับบักใหญ่คือกันนะครับพี่น้องเดี๋ยวสิเดกล้องเข้าไป นี่บักยางใหญ่นี่แหละครับผม อ่ะมาเลือกเอานี่ ตัวนี้ขันขันมันท้องนี่เท่าไหร่ครับ
คันติดทองก็จะเปิดไปจักเจ็ดหมื่นครับผม
ขันท้องเจ็ดหมื่นนะครับตัวตัวบักใหญ่เด้อครับพี่น้องขันมันท้องนี่เจ็ดหมื่นตัวนี้นะครับ
ให้ลูกงามครับลูกเพิ่นผมขายไปห้าหมื่นห้าครับ
เออ อันนี้ขันมันท้องครับใส่พอได้ก่อนครับนี่
ผมใส่อาปาเช่ไปครับ
อาปาเช่นะครับการราคารวมกับอาปาเช่ทองนี่ก็ประมาณเจ็ดหมื่นนะครับเนาะอย่างไรก็มาเอา นี่ที่เราไอ้ตัวนี้ที่แปดหมื่นกับลูกของอ่าลูดอแปดหาหนึ่งนะครับตัวนี้แดงใหม่เลยนี่สามเดือนตัวบักใหญ่ครับผม สีเข้มพร้อมนะครับ นี่ นี่นะครับเที่ยวไปท้ายข้างนอกนี่แค่บางส่วนนะครับเด้อคู่นี้แปดหมื่นเอามาเลือกเอา ผู้ใดอยากจะได้ก็
อันนี้ก็แม่ลูกผู้อีกชุดหนึ่งครับ
แม่ลูกผู้อีกครึ่งทั้งนี้
ลูกโดโด อ่าลูกชายโดโดครับผม
โอ้
แม่หัวโลน
แม่หัวรถนี่ลูกผู้
ลูกผู้
เออจักเดือนแล้วครับนี่
ลูกสามเดือนครับ
ลูกสามเดือน
ออกไล่กันครับไปเอาไปไอ้ลูดอบเลยครับ
ครับอันนี้พ่อเห็นราคาด้วยครับเด้อคู่นี่เท่าไหร่ครับนี่หัวล้นนี่
อันนี้เปิดไว้ แม่ลูกแม่แม่ผสมไปเลยครับผสมเคหกแปดแยกเพศไว้
อ๋อ
ยังบ้านละผ่านหลอบอยู่ครับนี่ต้องผสมไปแล้ว
ก็ใส่ ใส่ร้อยห้าสิบกว่านี่ คำมันนั่นเท่าไหร่ครับครูนี่
เปิดเจ็ดหมื่นครับผม
อ่ะเจ็ดหมื่นผู้ใดเห็นราคางบอยู่อ่าซ้ำนี่
อันนี้ลูกแรกเพื่อนนะครับลูกผู้ลูกแรกเพื่อน
ว่าตัวเล็กไอ้ลูกแรกพร้อมนะครับพี่น้องนี่เจ็ด
ให้ลูกงามครับ
เจ็ดหมื่นย่างงามเลยแหละพี่น้องเอาเห็นราคาแบบใดตั้งแต่สองหมื่นกว่าพุ่นละไปแม่ลูกนะครับเขามาเลือกมาเบิ่งเอานะครับสองหมื่นมูสี่หมื่นอีกสี่หมื่นกว่านี่ได้ตั้งงามเลยแหละพี่น้อง แม่ลูกตัวแม่คู่หนึ่งทั้งนี้กะ คู่นี้เท่าไหร่ครับนี่
อันนี้แม่ลูกก็สองสองหมื่นเจ็ดครับผม
นี่คู่นี้ก็สองหมื่นเจ็ดตรงไหมพี่น้องครับ
นี่ลูกตัวแม่
เออ
มีใบมีหลอดด้วยกันครับ
ครับผม
ลูกสติงเล่ครับนี่
ลูกสติงเล่มีใบมีหลอดนะครับเนาะ แล้วก็มูงว่าสาวเที่ยวไปท้ายก็คือลูกไอ้ที่คัดออกจากแม่มูทางไหนนี่นะครับมูนี่ก็ได้
ครับ
เออนี่มันเลยกับพี่น้องครับ มูนี่อาจจะไทยไอ้บุรุษพี่น้องเห็นชัดบ่นะครับถึงเป็นเป็นมืดๆจักหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ